สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เนี่ยพิมได้รับการแท็กมาจากน้องเบลนะคะเป็นแท็กที่ชื่อว่า Faildation นะคะก็คือจะพูดถึงเรื่องการใช้รองพื้นที่ผิดสีเองก็คือเอา Fail บวก Foundation มารวมกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในมุมมองพิมเนี่ยนะคะ base makeup เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะรองพื้นสมัยนี้มีทั้งรองพื้น บี บี ซี ซี รวมไปถึงรองพื้นที่ชื่ออื่นๆที่บางทีเราก็นึกไม่ถึงว่ามันมีแต่มันมีมาแล้วเนี่ยนะคะก็คือเป็นการเลือกสีผิดสำหรับในกลุ่มของ base makeup เนี่ยพิมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ Foundation เท่านั้นนะคะที่เราผิดได้นะ Faildation ได้ก็สามารถจะ Failsealer นะคะคือเรียกว่า Concealer ก็พลาดเลือกผิดสีอะไรแบบนี้แล้วยังรวมไปถึง Fail Powder นะคะคือผิดตั้งแต่แป้งตั้งแต่รองพื้นตั้งแต่ Concealer ผิดทุกจุดนะคะออกมากลายเป็น Failzilla ไปเลยนะคือ ที่คนเขามองว่าการใช้รองพื้นแล้วมันรู้สึกว่ามัน fail มากกว่าการใช้ Point Makeup เนี่ยเป็นเพราะว่าพื้นผิวมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนพื้นฐานนะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนในทุกๆวันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตาแก้มปากเพื่อ point makeup เนี่ยมันอาจจะปรับเปลี่ยนได้ถูกไหมถึงแม้วันนี้เราจะเขียนมาดูมันแปลกๆอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาบอกเอออันนี้เนี่ยวันนี้เราทดลองเราอยากจะเขียนแบบนี้มันเป็นแฟชั่นหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแต่พื้นผิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นไม่น่าจะพลาดอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วพิมเองเนี่ยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ทราบแล้วว่าวิธีการเลือกรองพื้นให้สีใกล้เคียงกับผิวของเรามากที่สุดเนี่ยค่ะก็คือการเอามาทดสอบตรงนี้ค่ะมาป้าย test นะคะอาจจะเรียงกัน สามสี่ สีแล้วมองจากระยะไกลนิดนึงนะคะว่าสีไหนที่มันดูโดด น้อยที่สุดนะคะหรือว่าใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดเวลาไปซื้อก็แนะนำว่า test หลายๆสีหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ต้องดูที่เคาน์เตอร์อย่างเดียวเดินออกไปเนี่ยออกแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดที่คุณมีคือ กล้องมือถือนะคะเซลฟี่เลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเห็นชัดเจนสุดบางทีเราดูจากรูปเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดกว่านะแล้วก็ใช้วิธีการเลือกกันแต่พิมเชื่อว่าทุกๆคนน่ะน่าจะพอรู้วิธีการเลือกอยู่แล้วนะคะในวันนี้พิมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของระดับความ fail นะคะคือในใจพิมเนี่ยคิดไว้สามระดับด้วยกันนะคะระดับแรกก็คือระดับตักเตือนระดับที่สองคือปรับระดับที่สามคือทั้งจำทั้งปรับ <laughs> คือตักเตือนนี่เหมือนกับว่าเราเองใช้เราก็รู้แหละรู้ว่าสีเนี้ยมันไม่ใช่เอ้ยมันดูแบบไม่ค่อยลงกับผิวเรานะแต่แบบซื้อมาแล้วว่าขอลองใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแต่งออกไปข้างนอกแล้วก็คอยสังเกตการมีใครจะสังเกตเห็นเราไหมนะว่าเราแบบว่าใช้รองพื้นผิดสีมาอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะอันอันแรกก็คือแบบนะรู้ตัวรู้แก่ใจแล้วก็แบบคอยสังเกตคนอื่นอันที่สองคือปรับอันนี้คือคนใกล้ตัวเราคนใกล้ตัวเราคือแบบเขาเห็นหน้าเราทุกวันไงวันอื่นเราอาจจะใช้รองพื้นที่แบบมันโอเคอยู่แล้วเนี่ยพอพอวันนี้เนี่ย มาแล้วแบบทำไมมันโดดขนาดนี้อย่างนี้เนี่ยนะคะบางทีคนใกล้ตัวก็แบบเฮ้ยเธอทำไมวันนี้ทำไมวันนี้หน้าเธอดูหมองผิดปกตินะอะไรแบบนี้นะคะคือจะมีเรียกว่ามีเสียงเตือนมาจากข้างๆนะคะก็คือเรียกมาแบบนิดนึงนะคะสุดท้ายก็คือทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับนี่คือเรียกว่าคนที่ไม่รู้จักคุณเลยคุณแต่งหน้าไปเสร็จไปเดินข้างนอกนะคะแล้วเวลาเขาเห็นคุณเขาแบบเฮ้ยแล้วเขามีการสะกิดเพื่อนเธอเธอดูคนนั้นดิอะไรแบบนี้เธอดูคนนั้นสิทำไมหน้าเขาลอยมากเลยคือแบบมันกลายเป็นเรื่องราวของคนทั้งสังคมไม่ใช่ปัญหาของเราคนเดียวอีกต่อไปแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็คืออาจจะต้องวัดดูนิดนึงนะว่าของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับไหนนะคะโดยที่ระดับความรุนแรงสามแบบก็ยังสามารถทวีคูณได้อีกถ้าเกิดว่าผิดระดับหนึ่งในของส่วนของ Faildation แล้วมาผิดที่ระดับสองของ Failcealer พิมพ์ว่ามันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะคือเหมือนกับว่าอาจจะรองพื้นพอได้ละนะอยู่แค่ที่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ปรากฏว่าใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาเข้มกว่ารองพื้นหรือว่าลงหน้าทั้งหมดเนียนดีแล้วแต่แบบลอยมาเป็นจุดๆที่แบบกลบสิวแล้วใช้คอนซีลเลอร์แล้วสีมันผิดอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ยังระดับสามอีกคือใช้แป้งที่ผิดสีเคยเห็นไหมประเภทแป้ง เอช ดี ที่แบบพอเราถ่ายรูปอัดแฟลชปุ๊บมันขึ้นมาเป็นวาวๆขาวๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรียกว่าเรามีโอกาสที่จะผิดได้หลายระดับหลายเลเวลมากๆนะคะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการอดทนได้แล้วทดลองแล้วก็เดินออกไปข้างนอกบ้านให้คนอื่นเขาได้เห็นนะว่าวันนี้ฉันแบบทดสอบความเฟลจะมีใครสังเกตเห็นบ้างไหมนะนะคะบางทีเราก็อาจจะใช้วิธี ส่องกระจกเองอยู่ที่บ้านก่อนเนาะแล้วก็ใช้เอ่อเซลฟี่เอานะคะก็น่าจะประมาณนี้นะก็คืออยากจะลองฝากดูว่าลองสังเกตดูซิว่าระดับความเฟลของเราเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องรองพื้นเนี่ยนะคะก็คือว่า อย่าไปถามคนอื่นเขาเลยว่าผิวฉันเหมาะกับสีเบอร์อะไรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถามไปในสื่อออนไลน์ต่างๆนะที่เท่าที่เห็นก็คือแบบจะใช้สีอะไรดีเป็นคนผิวเหลืองค่ะคือขอโทษเหลืองเนี่ยมีต้องแบบไม่รู้กี่เฉดนะคะคือมันแบบแล้วบางทีเนี่ยมันเหลืองเหลืองอมอย่างอะไรเหลืองอมชมพูนิดนึงหรือว่าเป็นคนเหลืองแบบใกล้จะน้ำผึ้งคือคุณบอกเฉดได้ยังไงว่าคุณเป็นคนผิวเหลืองแล้วมันเหลืองแค่ไหนอย่างของพิมเนี้ยพิมยังบอกไม่ได้เลยว่าเออเหลืองระดับ สองจุดเจ็ดสามห้า อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีเลขที่เป๊ะๆที่ใช้ในการวัดสีผิวไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปถามใครหรอกว่าของเราเนี่ยเหมาะกับสีอะไรควรที่จะเดินไปที่ร้านที่ขายหรือจุดที่เขาขายแล้วก็เอาสีนั้นมาป้ายเลยนะคะอย่าดูจากขวดนะดูจากขวดเดี๋ยวบางทีก็ยังเพี้ยนอยู่นะคะให้เปิดแล้วก็เอามาป้ายเลยค่ะป้ายนะอย่าไป test ที่แขนเลยถ้า test ที่แขนเนี่ยมันจะไม่ได้เลยหรอกเพราะว่าสีที่ผิวตัวเนี่ยบางทีมันไม่เท่ากันกับผิวที่หน้านะคะก็เอามา test ตรงนี้จะดีที่สุดนะคะถ้าเกิดว่ามี makeup เดิมก็ลบออกก่อนเราจะได้เห็นสีผิวจริงแล้วก็เปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะพิมก็หวังว่า จะมีคนแบบแอบไปส่องของคนอื่นนะว่ามีใครแบบ Faildation กันบ้างนะคะอ่ะละค่ะวิดีโอนี้ก็ถือว่าตอบแท็กน้องเบลไปแล้วนะคะว่า Faildation ในแนวของพิมคืออะไรสำหรับคนที่พิมจะขอแท็กต่อนะคะก็จะเป็นรุ่นใหญ่ <laughs> ขอแท็กพี่วินะคะ Beauty สี่สิบ นะคะว่าพี่วิมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่อง Faildation บ้างค่ะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้พิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราพบกันในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย